สวัสดีครับ สบายดีครับผม ມື້ນີ້ເຮົາกะไปเที่ยวคือเก่าครับ ไป
ไป
โอเค
ไปเลย ที่นั่นเป็น
เดินทาง
โทษ โทษ โทษ
ตอนนี้กำลังนั่งวินอยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะครับผม คนละ 10 บาทนะครับผม ก็ไม่ไกลมากนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะข้ามถนนไปที่ห้าง ที่ห้างซีคอนนะครับผม โอ้ คนเยอะมากเลยทุกคน ไม่ใช่คนหรอกฮะ ว้าว รถเยอะมากเลยวันนี้ โอ้โห รถ <laughs> ดูรถครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิไปเดินห้างซีคอนบางแค ซีคอนนะ ดูรถนะครับผม นะครับ ว้า รถขนาดพี่น้องเอ้ย สิไปเดินห้างนะครับพี่น้องมื้อนี้ รถเยอะมากเลยนะครับ ดูรถครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์อยู่แล้ว ต้องมีรถเยอะ แล้วก็ สวัสดี คนเยอะ รถเยอะมากนะครับผม น่าจะรถติดเยอะนะ ไปกับน้องแพรว เดี๋ยวสิไปหากินไอติมเนาะ เย็นๆ นะครับผม รถก็เยอะ อะไรก็เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงเทศกาล เฮ้ย เทศกาลปีใหม่นะครับ คนอาจจะเยอะนิดนึงนะ โอเคเนาะ เฮาก็สิไปถ่ายอยู่ข้างในซีคอนแล้วเนาะนี่ นี่ก็ซีคอน ซีคอนบาง ซีคอนนะครับ โอเค ไปพี่น้องเนาะ เฮาสิอัปเดตข้างในว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องเนาะ เบิ่งซีคอนนี่แหละ ซีคอนนะครับ โอเค ไป Let's go ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นมาห้างแล้วเนาะ โห คนเยอะมากนะครับผม คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ดูครับผม สุดยอดทุกคน ไปเบิ่งเสื้อผ้านำกันเนาะ ว่าเฮาไปเดินห้างเนาะ โอ้ ห้างซีคอน ซีคอนบางแค ลูกชิ้น เสื้อใหม่งามงาม เสื้อใหม่งามงามเนาะ อันนี้ โอ้ ตัวนี้นี่เบิ่ง 18 นี่เสื้อของงามนะพี่น้อง ไปดูลูกชิ้นกัน อันนี้ปะ ร้านนี้ปะ โห ดูคนเยอะมากเลยครับทุกคน ว้า คนเยอะมากเลย <laughs> ใจเย็นๆ อย่าจะไปตำเขานะ ดูคนเยอะครับผม คนไปเที่ยวเยอะมากๆ เลย เดินดูเสื้อผ้าก่อนเนาะ เสื้อผ้าก็เยอะนะ ช่วงปีใหม่นี้นะ นี่นี่ งามงาม มีแต่ตัวงามๆ เนาะพี่น้อง เฮาสิถ่ายแบบยาวๆ กันเลยเนาะ โอ้ แว่นตานะ คืออะไร โอ้ สุดยอดนะทุกคน นี่เสื้อ มันคืออะไร อ๋อ เกมนะ เขาเล่นเกมกันนะ มีสຽงเพลงสຽงหยังอาจจะติดลิขสิทธิ์นิดนึงเนาะ ฟังเพลงก็บ่ติดเนาะ ว้าว ขนมปังเนาะ สองปัง 5 บาทนะครับ โอ้ สุดยอดนะทุกคน เพราะว่าปีใหม่ช่วงนี้เนาะ ว้า นี่ สถานที่เด็กเล่นจะไม่ถ่ายนะ เดี๋ยวมันจะ เนาะ ไป คนเยอะมาก หายไปไหนละ ตัวเล็กไวมากเลย <laughs> คนเยอะมากเลยทุกคนเนาะ สุดยอดอะ คนว่าเสื้อผ้างามเนาะ มันติดเลยครับ นี่เสื้อผ้านี่งามสุด ขึ้นชั้นที่ 2 เลยเนาะ ชั้นที่ 3 ประมาณนั้น ใส่ชั้นใต้ดิน แล้วก็ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 3 แล้วเนาะ มีเสื้อ เออ นี่ถืกอยู่จ้ะ
นี่ มันสีฟ้า อยากได้สีแบบชมพู
100 เดียวไปอยู่เด้อ โอ้ ทุกคน สุดยอดอะ
เยี่ยม
ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้จ้า
รุ่นนี้หมดแล้วเหรอคะ
ไม่เข้าแล้วอ่ะ ตอนนี้ไหมพรมไม่ค่อยเข้าแล้วลูก ตอนนี้ก็เล่นแบบไหนที่กันอ่ะ
มันก็งามอยู่ 200 บาท ไปเบิ่งกระเป๋าข้อย คนเยอะนะครับผม คนเยอะมากเลยวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่เนาะ คนเที่ยวเยอะ แล้วก็เฮาก็สิถ่ายไปเรื่อยๆ นี่ตัวนี้งาม ว้าว สวยมาก โอ้ย เกือบแล้ว เจ้าเข้ากัน เข้าอยู่จ้ะ ไป โอ้โห คนเยอะมากเลยครับทุกคน ดูคนนะครับ เยอะมากเลยมากเลยนะครับผม ป๊าด เราคนมาเที่ยวปีใหม่นะครับ ดูคนครับผม หลั่งไหลกันเข้ามานะฮะ สรุปกระเป๋าอยู่ กระเป๋าบ่มีอยู่พุ้นไป ข้างบนไป ไปเบิ่งข้างบน ป๊าด คนเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห สุดยอด ข้างบนน่าจะบ่มีหยังเลย ข้างบนไป แต่ก็ลง คนเยอะ ถ้าบ่มีก็ลง โอ้ คนเยอะมากเลยนะครับ คนมาเที่ยวเยอะช่วงปีใหม่เนาะ โอ้ เสียงเพลงเนาะ ปิดก่อนนะพี่น้อง Let's go.
สมาร์ทโฟน โอ้ นี่เลย
ยอดแล้วทุกคน
นะคะ น้องเล็กของเราอย่าง
คนเยอะมากเลยนะครับผม
13C บอกเลยว่ารุ่นนี้
ไปพี่น้องนะ
คุ้มมากๆ นะคะคุณลูกค้าขา และตอนนี้บางรุ่นบางสีใกล้จะหมดแล้วด้วย ท่านไหนที่บอกว่าตามหาเนี่ยสมาร์ทโฟนแบบว่าคุ้มๆ
เสียงดังแฮะ
ราคาจับต้องได้ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ
กระเป๋าบ่มีไว้เท่านั้น
13C นั่นเอง แต่แนะนำ
เอาไปทางผิดแล้ว กระเป๋ามัน ไป ไปลงทางนั้น
ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ราคาสุดคุ้มและนะคะให้กับลูกค้าด้วย หรือจะเป็น
ลำโพงแกะ
ฮะ นี่ติดฟิล์มนี่ ติดฟิล์ม 100 บาท โอ้ มีคือกัน ซ่อมด่วน ร้านใดหาติดกันนะ ร้านนี้บ่ มันบ่มีฟิล์มเลยนี่ ไปพี่น้องเนาะ ไป ไปติดเบิ่งไว้ โอเคนะครับผม ผมก็ไม่ได้ถ่ายหลายเนาะ คือถ่ายแบบธรรมดาธรรมดานะ บ่ได้ถ่ายยาวเลยมื้อนี้เนาะ เฮากะกลับมาจากห้างซีคอนแล้วเนาะ รถก็เยอะนะครับวันนี้นะครับ โอ้ ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ถ่ายหลายเนาะ ไปซื้อกระเป๋า บ่าวบัวไปซื้อกระเป๋า ก็บ่ได้ซื้อหยังดอก ไปเดินห้างซื่อๆ ว่าสิกินไอติมก็บ่เห็น จำร้านบ่ได้ นั่นเด้ ห้างซีคอน ว้า รถคือสิติด รถติดเนาะช่วงนี้ เบิ่งรถครับท่านผู้ชม โอเคนะ เฮาก็สิปิดคลิปตรงนี้เลยเนาะ ถ่ายแบบธรรมดาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวมื้อใหม่สิเฮ็ดคลิปใหม่ สิเฮ็ดคลิปอันนั้นเนาะ บ๊ายบายแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ นะ ไป Let's go.